Morning เช้านี้ตื่นมาหว่านข้าวกันค่ะทุกคน สุรินทร์ฝนเริ่มมาแล้วนะคะ น้องก้อยก็จะหว่านข้าวให้เสร็จเลยค่ะ วันนี้มาหว่านที่บ้านสวนนะคะ พื้นที่ที่บ้านสวนทั้งหมดในการทำข้าวก็จะประมาณ
Wow.
สิบเก้า ไร่ค่ะ วันนี้รับบทแบกเครื่องยิงเองเลยนะคะ พี่ๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างคะ ที่บ้านได้ทำนาหรือเปล่า หว่านข้าวกันหรือยังคะ เดี๋ยวน้องก้อยจะเก็บบรรยากาศนาข้าวมาฝากบ่อยๆนะคะ น้องก้อยอยู่สุรินทร์ค่ะ นอกจากทำสวนผักแล้วก็ยังทำนาด้วยนะคะ เมื่อก่อนก็เป็นแค่เจ้าของสวนผักตะกร้า ตอนนี้รับบทเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วค่ะ หลายๆคนบอกว่าน้องก้อยทำงานเยอะมีเวลาพักผ่อนไหมคะ น้องก้อยต้องรีบทำงานค่ะ เพราะว่าตอนนี้เที่ยงน้องก้อยจะไปพักผ่อนในห้องแอร์แล้วนะคะ ชอบตื่นมาทำงานตอนเช้าๆค่ะ พอเริ่มสายก็ต้องรีบย้ายไปทำงานในห้องแอร์ค่ะ ไม่งั้นไม่ไหว เช้านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ คุณลุงก็กำลังปั่นให้อยู่เลยค่ะ นกเอี้ยงก็คือมาเยอะมากๆค่ะ มาแอบกินเมล็ดข้าวน้องก้อยก่อนแล้วนะคะ ปั่นออกมาก็จะเรียบแบบนี้เลยค่ะ น้องก้อยไถตากดินไว้หลายวันแล้วนะคะ
Wow.
พอฝนมาก็เริ่มหว่านเลยค่ะ หว่านเสร็จก็ปั่นกลบแบบนี้เลยนะคะ นกเอี้ยงก็คือเยอะมากๆวิ่งตามรถไถเลยนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศทุ่งนาที่บ้านสวนค่ะพี่ๆ เป็น เอฟ ซี จากจังหวัดอะไรกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาให้น้องก้อยด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ